Dictation น้องดินแดน Level 1 standard นะคะ2 1 2หุ้นส่วนของ2ครับลด3ตอบเท่าไหร่ครับ2ถูกต้อง ต่อไปซื้อ0แล้วนะ ต่อไป3 9 3 2ตอบครับ17ถูกต้อง ต่อไป9 6 6 1ลด3ตอบ
13
ถูกต้อง ต่อเลยนะ2 5 1 7หักเพื่อนก่อน หักเพื่อนก่อน ใส่10ตอบเท่าไหร่ ถูกต้อง ต่อไป7 9ลด3ลดอีก3ตอบเท่าไหร่ 10ถูกต้อง มาอีกสักข้อหนึ่งมา10ใช่ไหมต่อไป4 6หักเพื่อนใส่10 3 8หักเพื่อนของ8เลยลูก ตอบเท่าไหร่
20
21เซต0เซต0ถูกต้องเก่งมาก